สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อสบายดียามเช้าพี่น้อง มาเบิ่งคนตื่นสวย เพิ่นตาเพิ่นนอน อืมจะเป็น สีผิวนั่นเดียวกันเป๊ะเลยกับพ่อเพิ่น <laughs> คือพ่อคือแม่หลายคนก็ว่า หลายคนก็ว่าคือแม่ย่า บัดเพิ่นใหญ่พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยจักสิคือไผ นอนเป็นตาซังคือหยังนี่บ่มักตุ้มผ้าตุ้มผ้านี่ถีบออกเบิด แต่ว่าเราก็บ่ได้เปิดแอร์อั่น เย็นอยู่ดอกเปิดยี่สิบเจ็ดองศา เพิ่นนอนได้พี่น้องแต่ว่าพ่อกับแม่นี่ตุ้มผ้าห่มพู้นแหละ บางหำนะ เผื่อสัตว์ออก ตุ้มผ้าห่มให้ก็ถีบออกจนเบิด เด้อบ่ตาเพิ่นนอนตาซังคือหยังนี่เนาะพี่น้อง อืม ถ่ายไว้ให้เพิ่นเบิ่งตอนเพิ่นใหญ่ คือกันกับน้องเนย
พอ
ตัดภาพมาทางครัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
สวัสดีพี่น้อง
อ่อมหอย
แต่พักขะแยง
ที่น้องหลีดเอามาฝากค่ะแหละพี่น้องเอ้ย น้องหลีดไปงมมาวานนี้ นกเขาบ่
ไหลมันออก
เข้าไปในห้องแอร์พู้
หนุกก็คือดื้อ
ไล่มันออกลอยไล่มันออก ใส่ผักอันผักหยังก็แบบ
ผักปัง
ผักปัง
ก็ลดหมูดู
อ่อมหอย
แต่ผักขะแยงหน่อยนะพ่อ
อืม
ผักตูใส่กระยา
นี่ผักขะแยงน้อยน้องนัชชาบ่เก็บมาน่ะ
ผักซาก็มันเถาหน่อย
อืม เก็บบ่ได้หลายบ่ โอ้ยเสียดายบ่มีเห็ดใส่
พอหน่อยเดียวหนึ่งนะฮะหมอใส่จับ
ใช่
อ้าวบไดล่าง เอาหน้าหน้าหน่อยหนึ่ง
ให้หน้าตัวใด
โอ้ขูดตะกร้าอะไรนะได้บอกพ่อสิบดอกใช่ไหม หน่อยเดียว
เอาใส่แกงหน่อไม้ซะเนาะ
อืมเดี๋ยวแหละ
ใส่ผักขะแยงหน่อยพี่น้องนี่ แยงน้อย
ผักขะแยงไปล่าง
ไอ้เบกก็ยังบ่ทันได้กลับมาแต่ไปหาหน่อไม้
เอาไปหาทางใดก่อน
ลงใต้พอแล้ว
เออ
ไล่ออกได้ร้อย รับออกได้บ่
ผู้บ่าวจากบ้านนาโมง
สองคนเอามาได้บ่ชู มาไม่ถ่ายสิหับเอา
แกงซุปเด้อเด้อพี่น้องแกงใส่สายบัวนำออมหอย
เมืองไสภูทองแขวงสะหวันนะเขต
เอามาโหลดมาน่ะ
ปิ้งอันลิ้นหมู
ตื้อตึงตื้อตึงตื้อตึง
แก้ว
เพิ่มคิดให้
ตื้อตึง ตื้อตึง
ส่วนคนนี้ก็ตื่นแล้วคร
ตื้อตึงตื้อตึง ตื้อั
มา
บ
ตึงตื้อตึงตื้อตึง
ไม่ถ่ายจะขึ้นมา
สวัสด
สามหามี
สบายด
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีป่ะลุงมามือมาต้องมือต้องมือไว้
ี เห็นอะไร เออเดี๋ยวนี้
นะ
ฮัดแม่มาที่ขึ้นเพื่อนเขาน่ะ
นะ
เอาขึ้นได้บ่เนย
สวัสดีครับ
มาไม่ถ่ายจะมันตกแตกมา
เดี๋ยวลุงไว้
จริงใจจริงใจ สบายดี
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะ
เด้อบาลุง
มาไม่ถ่าย
ลุงสบายดีป่ะลุง เอ้ยสบายดีปะลุง
เอออันสบายดีบ่
อืม
เด้อไปลุงมาสบายดีสบายดีน้องเนื้อ
กินเลย ถ้าละร้อยบาทนะชาบาท
คุณ
ให้ดึงขอนี่นะดึงจากหูได้
จุ
ค่าละร้อยบาทป่ะเนย
นั่นคือรถบังคับว่าล่ะ
รถประจำตำแหน่งบ่
โอ้ย
มากันเลยเชิญ
ยุ่กันตามหาตามห้าไปโลดคือว่ายุ่
อ่าก็เจ็บมา
เดี๋ยวไป
เจ็บหัวอีก
จัดการนี่แม่งยังนี่
มากินเลยบัดนี้
เอามานั่งพี่
เอาขึ้นรถประจำตำแหน่ง
เดี๋ยวเอามา
ขึ้นรถประจำตำแหน่งเร็ว
อืม
ยาย
อืม
จะบายไหม
อืม อืม
อืม
บวงแมงวันมันก็จะ
จะเอ๊
ดีแมงวัน
ไปป่าลุ
แนมนะคะแนมดู
มาได้
ง
สบายดีพี่น้อง
แนมดูคนหน่อยแนม
ฮะ
เด้อจ้าปะลุง
คนหน่อยแนมดู
กินข้าวออมหอยน้ำกันเด้อจ้า
น่าคือคือฟอขนาดนั้น
เพิ่น
เอ้ย
หักแล้ว
คือพอบ่
สวัสดีพี่น้อง
เบอร์นั้นก็คือเบอร์นั้นคือผู้นี้ มึงบ่เป็นหรอก
น้องเนยเกือบแม่นเซ็ตเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย เกือบแม่นบ่ได้เห็นหากัน
แต่ก่อนถ้าตั้งลาย่านแห้งนะ
นอนเจอนอนไก่กันอยู่
ฟู
นาดานอนแบบเอามือมาปิดดังหมู
แต่เขาก็ตีมวยบ่
กูไปนอนกับเรื่องผู้เหงื่อยังหมูปิดดังคือโอ้ย กับพวกกับพวกดอก
พูดเลยน้องเนยอ่ะ
ให้ขโมยบ่เอาออกบ่เอ้ยหลีต้องออกบ่
อืม
อย่านอนใกล้กันเลย
โหมเป็นเดียวกัน
อยู่บ่ใกล้นะเด้ เนยไปนอนกลาง
พอดีค่ะ
อาบัดนอนขอบก็หลีดนอนขอบ
เอ้ย
พอดี
อืม
คนน่ะมันถาปลาทุกวันพอดีจ้ะ ไอ้ก็หัก คนก็เลยแจ้เหรอ
สวัสดีค่ะ
มื้ออื่นมัน
บ๊ายบายดีค่ะ
เขาจับหนกมันนั่นอะไร ฮะ
บ๊ายบาย
หนก กันหน่อย
เจอถึงเบื้องหนึ่งมันบ่
เออ เออ
กินข้าวน้ำกันเด้อจ้า
กินข้าวเด้อทำน้อย มันบอก
อ่ะ
ยังยังว่าแจ้งน่ะพอแล้วบริประหยัดยังว่า
จะเบิ่งไหม ให้กินอันนี้นะ
มันมีอะไรอยู่ไง
นะ
มันมีของในต้องถูกบ้าง
หอยจ่อยเนย
อืมนะครับกระจู
โอ้ย
มันกด
ว่าเรื่องจ่อยกันเลย จ่อยพวกจ่อยพวก เอาไปกินมันด้วยเอาไปปล่อยลูก
อืมมันต้องแกงขยะหอยเดี๋ยวพัก เปิดน้องๆให้จ้ะ
เดี๋ยว ตั้งใส่ดู
ฮะ
แต่จะมาได้ความนัวเลย
อยู่บ่ได้เอาตอกสิ
จอยว่าแม่นนั้นหอยอันอ่ะ
หอยนางแบบ
ถ้าจบไปแล้วจุ่มออกทางก้นได้
เอาไปทางก่อนก็ได้
อืม
เอาไปปล่อยแล้วก็ซ้ำหนึ่งเลยละ ขนมน้อย
ปล่อยปล่อยน้อง
อ้าวจะหาวแล้ว
ปล่อยน้องน้อย น้องใหม่หรอก น้องเก่า
ๆเก่าน้องใหม่มันยังนำขุนตาย
น้องน้องใหญ่นี่
แบบน้อยอมหอย ตีมือมันหยาเนาะ มือนี้รสเกลือแล้วบ่ขวามเลย
อืมเพิ่นใส่แต่น้ำปลา
บ่ได้รสเกลือแล้วขวาม
น้ำปลามันสิบดเท่าไรเนาะ เดือนหนึ่ง
มันปลามันสิละลายแล้วน้ำมันย่อย เกลือที่เผื่อมันสิละลาย
<laughs> น้ำหน่อยเอ้ย
เออมันง่ายเลยนะ
เอาหมูเลย มันเป็นมังไก่ว่าจะหามันเป็นข้ามข้างกันด้วย
หมู
เอาเบิ่งยังเอ้ยเอาเบิ่งยังเอ้ย
เรื่องงงอ่ะ
เบิ่งช่องยาง แม่ยืนแล้วนอนเบิ่งบ่
มันนั่นนะมัน ต้องยางมันปิว งานปิวมัวกระเบิ่งแล้วบัด
เขาแย่งหายได้ก็ มันใหญ่นะ
จุดเด่งมาใช่
ปลาใหญ่อ่ะปลาขนาดใหญ่ลงไปอ่ะ
หายที่สาม
จุดเด่งเบิด
อืม
ใหญ่เบิร์ดจะให้ไม่เบียใหญ่
มีจุดเด่งเบิดยังวะ อันเป็นเป็นครูครูอยู่
ใครก็มาเก็บกันทางนี้บ่
นี่ก็ ใหญ่กว่าหมูอีก
ใหญ่แต่ก่อน
ตอนนี้นะมันยังพันใหญ่ค่ะ
พักไปแย่งพักไปแย่งแล้วเขาไปเก็บเอา
ยังว่าทั้งหยากับพักแห้ง กับเพื่อนกับบ่มีเป็นครูอยู่มันจะพักแห้งหาเสียว
อืม พี่กายในไพ่เขาเลี้ยงดูแล้วเหรอ พี่นี่บ่ร้ายไปเลย
มันมีอะไรอยู่ได้ตะกี้มีอันพักแห้งอยู่แล้วปีนี้ หึแม่มึงเลย
เขาเห็นอันเยอะเขากินเขา ทำ
งานผู้นั้นแล้วผู้นี้
มื้ออื่นจังขึ้นไปเอาพอดีแพนเพิดมากพอดี ตอนแรกค่ะทำพอเล่าขึ้นไปเหมือนยันรับใน
แล้วก็เครื่องบดเขา
รับในเขาได้เถื่อว่าแต่ เกือบเป็นบ่เห็นหน้าลูก
น่ะ เป็นหยัง
ร้อน
คำนี่
ขับรถไปนำ
ตอนบ่าย
เป็นบ่ายนี่อยากนอน
นอนไปนำ
โอ้ย มันนอน ไปน่ะไปน้ำตอนเช้าต้น จะเป็นโมงหรือไปโลด ไปตอนบ่ายเมื่อจากนอนบ่
อืม
ไม่บ่อยค่ะ นั่นแหละจะเรื่องไปตอนบ่ายฮะ
บอกเขาว่ารับในเพิ่นว่า
กินน่ะ ไปขับ
คือมีแนวกล่อม
ไปขับบักเตี้ยน่ะ
คือมีแนวกล่อมเลย
นั่นแหละ ไปขับ
ไปก็น้อยจากน้อยนี่เลย
ตอนบ่ายน่ะ มีแต่จากนอนโลด
อืม งอกไป งอกไปอยู่นั่นนี่ขับรถนะ
เอาค่ะ
สารทิศ
อย่าไปตอนบ่ายนะ
ได้นะ
นอน
แล้วก็มึงเขาจะกลับไป
ยังเป็นประจำพันมา อืมแล้ว
มืออื่นจะได้มา
เอาตอนเช้า
จะมาไป
มันบ่ายมันอยากนอนกันเลย ป้าบอกจะรำบอกว่านะป้ารับในเราอ่ะ
อืม
ป้าเอาเครื่องมาขายตลาดที่มาเบาปีนะคะมาเบานี่บอก ป้ารับแล้วว่ะ ไปไกลๆผมมาจากหูเมือแล้วว่ะเอาไข่ตะลุกตะบชนแล้วว่ะโอ้ยแล้วว่ะ
อืม
รับไป ก็คือ
ตั้งตั้งใจว่าสิบ่รับก็ยังรับคือเก่า
นะ
จนอยู่ด้วย
นี่แหละ
ก็ยังรับ
ขนาดมื่นอยู่นั่งรับบ่
อืม เปิดหมวกกันน็อกให้ลมพัดหนาก็ยังรับคือเก่า
ให้มาเปิดเลย
เปิดแห่งครับ
ให้มาเปิด
ก็อยู่ว่าเขาดูดอีหยังหวะ ดูดออกมาได้ฮอดทั้งก้น น่ะ
ได้เลยทางกดนะ
เอาเป็นยังเหรอ
หยุดกินปะ
ให้แห้งไปเลย เขากินยังคือบุยาเสือบ่ฮะ
อืม
เขาเกลือเขาเกลือกัน เมื่อเบิ่งแล้วเจีย ห้ามบ่เรียเบิ่งค่ะมัน
เฮ็ดผัดกะเพราไก่ให้กินจังหนึ่งก่อน เผาไก่ กะเพรากับง่ามมัน
เขาเขาตรงแม่หมูเลย
กินประกอบซื้อว่าห้อมใหญ่มากกว่า
สวัสดีพี่น้อง
กูต้นอยู่กลางทุ่งก็มีเนาะแม่
ผักอันนี้ ตะกี้อยู่ข้างพ้นผลาย
มีเขา
เขาเบื่อ
กินรส
บ่ไม่เขาแล้วนะ
ได้หรือเปล่า มันแห้งหรอ
เอาอีบ่ถ้วยนะอันบ่หมอนะ
เอาไว้เล็ก
หืม กระเดาย่อไปให้กระเป๋ากระเป๋าละบุญย่อ
เอามาอีกนิดหน่อย
อืม
เอาอีกนิดหน่อย
อืม
เนี่ยรวมทั้งแม่เนี่ยเนี่ย
เอา
น้อยน่ากินลายกับหมู
ให้น้องกินลายกับหมูเนาะ
โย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 
น้ำหน่อยเอ้ย โอ้ โอ้ลูกกู
เคยกินนมนะ
กูลูกกูเพิ่มกินน้ำก่อน
ซาเผากะผู้เดียวบ่ เห็นเห็นไก่ยก
ถามเท่าไก่บ่มาบ่ได้ลงลูกไก่
แบ่งกันอยู่นะเลย
กินนมเหรอ
ว่า
ไอ้กินนมบ่
หลายคนเลย ลูกลูก อ่ะ
เอาไปอีกแม่เลย
ไม่น่าจะข่าวบ่ได้
อ่ะเคยกินนมเลย
ไปแล้ว
เอ้ยผ่าเด้ผ่าเบิ้งเบิ้ง
เออผ่านในอู่
อ่ะคือ นมเนาะ เบิ้ง เป็นนมตัว
หาเบิ่งเฮ็ดพอมาใส่กันเอาใหม่เด้อ
คนเก่าเหรอ
อ่ะคือ
เอาคุณทงคุณทงเลย
โอ้บ่ต้องเลย
โอ้ยอย่าคุยเถอะเลยเอ้ย
อืมสบายเห็นกว่า
ฮักกะฮะ
จับสองมือ
มาค้ำหวานไผกับบุกินมากินในกว่าสุกก็ได้
จับสองมือลูก
จังเนาะ
มองคุณทำมันมา แห้งแห้ง
จับสองมือ
รู้บุดลงคอมาได้ได้เลย
กินบ่ได้อะไรมาค้ำหวานตกหนาวบ่ละ
อืมตกน้ำอ่ะ
จับง่ายๆเลยจับ จุกมันแต่งหาจุด
จับสองมือโอ้ยจับมือเดียว
จุดทั้งกดมันก็ได้
จับจับเลย จับจับเลย จุ๊บจุ๊บกัน จุ๊บจุ๊บกัน เลี้ยงลูกตัวใหญ่
นี่นั่นไม่มาแกงมาหอย
เจ็บเจ็บเจ็บมา
ต้องว่าตุ้ยตุ้ยตุ้ยแบบตุ๊บโอ้
ไปทำงานกรุงเทพโอ้ย เขาแก่ว่ะ
กินไปได้ยังไง
เขาแก่บ่เคยเห็นอะไรเคยเห็นอยู่แล้วบ่ ไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนี้กิน เคยเห็นแต่เขาเอาไปผัดเผ็ด
มันไปทางอ้อมสิ
อันนี้อ่อมแบบ
ถอดบ่อตู้เย็นน่ะเปิดไฟเด้
เอาแล้ว ตอนนั้นแม่
จืดจะอ่อมหอยแล้วมากิน
โอ้ยจะติ้งนะเฮ้ยกินดีๆ
กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกตัวใหญ่ ปิดปิดอ้าน้ำในคลอง ตากระจ้องเดียวมองเห็นหมูปูปลา
แม่ เออ
กุ๊กกุ๊กไก่
พี่น้องพี่น้องเอ้ย
กุ๊กกุ๊กไก่
จุ่มเบิดเลย
พบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสบายดี
บาย